สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตรครบ 3 ตัวบนชุดฟ้ามีตา ประจำงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2568 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเราขอบคุณมากค่ะ สำหรับแนวทางของสูตรนะคะ เป็นครบ 3 ตัวบนชุดฟ้ามีตา จะใช้เป็นครบ 3 ตัวบน หรือว่าจะใช้เป็นครบ 2 ตัวบนก็ได้นะคะสำหรับสูตรนี้ แนวทางของครบนะ3ตัวบนชุดฟ้ามีตาจะเป็นแนวทางของเล่มนะคะGRV/1 นะคะ เราจะเริ่มดูตั้งแต่งวดที่ออก 779 เดี๋ยวอาจารย์ทำเท่าเดิมแล้วกันเนาะ ทำมาให้ดูสัก 15 งวดรวดเลยนะคะ 15 งวดนะครบ 3 ตัวบนชุดฟ้ามีตา มี FC ขอมาด้วยนะสำหรับ สูตรนี้นะคะ วันนี้อาจารย์อาจจะลงมากกว่า 3 คลิปนะคะ เอาเก็บไว้ดูใครว่างแล้วค่อยดูแล้วกัน ถ้าเรามาลง 3 คลิปอาจารย์เกรงว่าจะไม่ทันนะ เพราะยังจะมีหลักหน่วยล่างนะคะกับ1 1 1เขาเรียกอะไร1คลิปนะที่ต้องวางหน่วยล่างในชุดมาตรฐาน ต่อมาก็จะเป็น36 ชุดโต๊ดนะ ก็ยังไม่ได้วาง เดี๋ยวอาจารย์จะวางให้ในวันนี้แหละ ไม่อะไรก่อนอะไรเนี่ย เขาเรียกอะไรนะ หน่วยล่างกับ 36 ชุดโต๊ดแล้วกัน แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะก็จะเป็นวันศุกร์ ที่ 15 ใช่ไหม อาจารย์จะสรุปบนล่างให้ในวันพรุ่งนี้ แล้วมีสูตรเด่นอะไรที่ดีๆ อาจารย์จะวางให้ในวันพรุ่งนี้ของล่างนะคะ ยังมีอีก 2-3 สูตร ซึ่งเป็นสูตรเก่ายังคงเดินดีอยู่ เช่นบางสูตรนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรนำโชคนะ มี 018 ออก 50 แบบนี้เป็นต้นนะคะ แล้วก็จะมีแบบ 3 ตัวเดินดีเนาะ ก็มี 640 ออก 50 เนี่ยใช่ไหมอาจารย์จะทำตารางให้เป็นตารางล่าง แล้วก็อาจจะมีตารางบนในแนวทางของเด่น แล้วก็สรุปโค้งสุดท้ายให้สำหรับวันพรุ่งนี้นะคะ ส่วนวันที่ วันเสาร์ที่ 16 เป็นวันที่กองสลากจะประกาศผลนั้น เดี๋ยวก็มีอะไรดีๆ ค่อยวางไปแล้วกันเนาะ ทีนี้เรามาดูของฟ้ามีตา เริ่มตั้งแต่งวดแรกเลยเนาะ779 นะคะ เลขที่ออก 779 เลขที่เราจะไม่ใช้ของฟ้ามีตานะ จริงๆมันเป็น 2 ตัวนี้นะ 2 ตัวนะคะ ก็ดูไปก่อนแล้วกันไล่ไป ออกมาที่ 779 แบบนี้นะคะท่านผู้ชม ต่อมางวดที่ 2 ออกมาที่700ก็700ตรงนี้24แบบนี้ ตัวที่ไม่มีใน3ตัวบน ต่อมานะคะงวดที่3ออกมาที่377 3แล้วก็77ตรงนี้ เลขที่ไม่มีเลยแนวนี้นะคะ2กับ4งวดที่4 894นะเลขที่ออก ก็อยู่นี่นะคะ894เลขที่ไม่มีก็0กับ2ค่ะ ต่อไปงวดที่5 563นะ563นี่เลย563เลขที่ไม่มีในงวดนี้นะก็คือ7กับ9นะคะ ต่อไปนะคะฟ้ามีตาในงวดที่6ที่เป็นตัวอย่างนะ687 6 8 7อ้าว เลขที่ไม่ใช้นะ1กับ3งวดที่7 227นะเลขที่ออก ก็ตัวนี้นะ22แล้วก็7เลขที่ไม่ใช้ก็คือ8กับ0ต่อมานะเป็นงวดที่8เลขที่ออก388ตัวนี้นะ388ค่ะ เลขที่ไม่ใช้ก็คือ5กับ7นะคะ ต่อมา งวดที่9เลขที่ออก309 309เลขที่ไม่ใช้คือ6กับ8ต่อมานะคะงวดที่10เลขที่ออก3 5 2 3 5 2เลขที่ไม่มานะคะก็ใน ครบ3ตัวบนนะคะก็คือ8กับ0นี่เราก็เพลินๆแล้วไล่มาเรื่อยๆนะคะ ก็เข้าดีซะด้วยสำหรับสูตรนี้แล้วอาจารย์ก็เมื่อที่แล้วไปเน้นนะคะที่สูตรนี้เป็นหลักเลยแหละ เอาตามสูตรนี้แหละอะไรอะไรอาจารย์ก็ เนี่ยแหละเดี๋ยวค่อยพูดเนาะดูไปก่อน392เนาะ392เลขที่ไม่มีคือ5กับ7 3 9 2อยู่ตรงนี้เลยนะคะ ต่อมา2 4 6 เลขที่ออกเนาะ2 4 6ก็2 4 6นะคะ เลขอันนี้เนาะไม่มี9กับ1เห็นไหมคะ แล้วสังเกตตรงนี้เนาะงวดที่แล้วอาจารย์ก็คาดว่ามันน่าจะเดินนะคะ ตัวนี้ก็ให้ไปด้วยเนาะตั้งแต่งวดที่ เดี๋ยวนะงวดที่10นะ นี่ งวดที่10นะ <coughs> งวดที่9เนาะงวดที่9นะเลข3นะ3 5ใช่ไหม แล้วก็2ตัวหน้านี้นะ ต่อมาเนาะ6ใช่ไหม4งวดแล้วที่มันมาข้างหน้านี้เลยนะคะกลายเป็นตัววิ่งไปเลยนะตัวด้านหน้าเนี่ย เรามาตื่นเต้นไปด้วยกันว่างวดนี้จะเดินไหมนะคะ อาจารย์ชอบด้วยนะตัวนี้ อาจารย์ชอบกับตลปัดกันกับ FC นะที่อยู่ที่อะไรกันที่อยู่4คิวนะ FC ก็ชอบกับลำกับอาจารย์เนาะเดี๋ยวดูก่อนนะ งวดที่13นะ4 5 6 0 1 2 8 3นะออกมาที่3 2 4ใช่ไหม อันนี้3 2แล้วก็4นี่ค่ะตัวนี้เลยใช่ไหม ตัวที่ไม่มีคือ7กับ9และไอ้ตรงข้างหน้าเนี่ย เลข4นะออก3 2 4ก็ยังเข้านะนี่ค่ะ อาจารย์เล็งๆมาตั้งแต่ประมาณ4งวดนี้แล้วนะ1 2 3 4เนี่ยงวดนี้เราก็ชอบเลข4แล้วนะคะ เลข4ตัวนี้ ก็ใส่รองเท้าวิ่งกันไปเนาะต่อมานะคะ มาดูงวดที่แล้วเลย งวดที่แล้วนะคะท่านผู้ชม งวดที่ออก8 5 2ไอตัวที่อาจารย์คาดว่ามันน่าจะเดินมันเดินจริงนะคะ แต่ว่าไอตัวที่อาจารย์ไม่เอาเนี่ยคือ8กับ0แล้วมันมาเลข8นี่ค่ะตัวนี้เลย ชุดนี้ก็การันตีได้ว่า จับ3ตัวไปแบบตามสูตรนี้ได้เลยนะคะท่านผู้ชม เอาตามความชำนาญเนาะมาหรือไม่ท่านผู้ชมก็เลือกเองแล้วกันเดี๋ยวอาจารย์จับให้เลยนะคะก็คือเนี่ย ว่าที่มันออก8 5 2นะเนี่ยมันเข้า5 2ตัวนี้มันเดินนะคะ ตัวที่เป็นเลข5เนี่ยมันเดินแต่เลข8เนี่ยมันมาอยู่ตรงนี้ มันหลุดที่ตรงนี้นะคะท่านผู้ชมโดยทั่วไปแล้วบางทีตรงหลุดอ่ะงวดต่อไปมันจะเข้านะมันจะเดิน เพราะแล้วมันก็ไปชนกับหลักร้อยที่เราคำนวณได้ หลักร้อยก็จะมีเลข4ตัวเนาะก็จะมี6 8 2 4 6 8 2 4ตัวชนเยอะสุดก็คือตัวที่เป็นเนี่ยตรงกับตัวนี้เลย ไม่แน่นะคะท่านผู้ชมหรือมันจะกลับเข้ามาอยู่ ในล็อกของ ครบ3ตัวบนก็คือด้านหน้านี้ นะหรือมันจะอยู่ตรงนี้ ถ้าด้านหน้านี้อาจารย์เขาคิดว่า สูตรเขาเรียกอะไรคะสูตร สูตร ในข้อมูลบนเนาะเดี๋ยวอาจารย์นึกคิดแป๊บหนึ่งนะอ๋อเลขลับวงในใช่ไหม เลขลับวงในมันชอบมาตัวข้างหน้าตัวด้านหน้ามันชอบเดินเหมือนอย่างเนี้ยลับวงในมันก็เป็นแบบลักษณะแบบนี้ตัวด้านหน้ามันจะเป็นเลขนี้นะเลข2ของงวดนี้นะ มันไปตกไปดงไปชนกับเลขวิ่งระยะยาวนะก็เป็นเลข2เหมือนกัน แล้วเราคำนวณมาได้มันจะมีที่อาจารย์บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะก็คือ6 8 2 4 6นี่ก็มี2นี่ก็มีนะ แล้วก็4ก็อยู่ฝั่งนี้8ก็อยู่ฝั่งนี้ จะขยับมานี่หรือจะยังคงอยู่แค่ตรงนี้8เอาอยู่ไหมนะคะท่านผู้ชมตรงนี้แถวนี้มันยังไม่มาใช่ไหมเลข8แล้วตัวเลขเราต้องการแค่3ตัวอาจารย์ก็นึกชอบตัวนี้ด้วยนะคะใส่สีไว้ให้เลย6มีเลข2อันนี้รอผลนะ งวดนี้จะเดินไหมนะ อันนี้เป็นการชอบส่วนตัวนะคะตรงนี้ งวดที่15ชอบเลข3เลยนะท่านผู้ชม เนี่ยตรงตรงนี้มันอาจจะกลายเป็นเลขวิ่งก็ได้นะคะสังเกตมันชอบมาตรงนี้นะเลข3ใส่ไปเลย3แล้วตัวอาจารย์เองนะจะชอบ7บนนะ9จะมีแนวทางเด่นตัวเดียวบนล่างเนาะเมื่อที่แล้วได้เป็นเลข5แล้วมันมา52แล้วก็50มาทั้งบนทั้งล่างงวดนี้มันจะเป็นเลข9 9มันก็เด่นทั้งบนทั้งล่างเหมือนกันในสูตรวิ่งตัวเดียวเลข9ก็มีแต่อาจารย์ชอบ9ในแนวทางของเลขล่างนะคะท่านผู้ชม9อาจารย์คิดว่าน่าจะเด่นที่ล่างมากกว่าสำหรับงวดนี้เลขกระแสนะคะอาจารย์ไม่ชอบนะคะเพราะว่ามันไม่ได้แต้ม ใครจะจัดก็จัดไปเนาะจัดไปเลยนะคะกันไว้ถ้าเราไม่เล่นนะมันอาจจะมา เสี่ยงไว้ติดไว้นิดๆหน่อยๆนะคะแล้วก็มาเล่นเลขสูตรของเราเนาะ ในล่างนะคะส่วนบนเนี่ยอาจารย์ชอบเลข7นะ เนี่ย ชอบ2 3 7นะหรือว่า2 7 3ก็ได้แต่เนี่ยมันเป็นอะไร10หน่วย หน่วยหน่วย10มีร้อยมีร้อยอันหนึ่งนะ แต่อาจารย์คิดว่าน่าจะอยู่ที่10หน่วยเพราะว่าหลักร้อยเราเน้นไปที่เลขคู่นะ เลขคู่ก็มีเลข6เลข8 0ไม่มีในหลักร้อยเนาะแล้วก็มีเลข4นะแต่ว่าถ้าชนมันจะชนที่ เลข8เลข6นะคะแต่อาจารย์ก็อยากให้ติดเลข2ไว้บ้างนะคะ ถ้าเราจับแบบว่า6 7 3เนี่ยมันจะไม่ติด ชุด มันชุดอะไรล่ะชุดลับวงในเนาะ งวดนี้นะ3ตัวท้ายรางวัลที่1เลขกระจายนะ เลขกระจาย9ก็สวย8ก็ดีอย่างเงี้ย3ก็ได้5ก็เด่นนะ6ก็ชนพวกหลักร้อยก็เป็นแนวทางของเลขคู่อย่างเงี้ยเห็นไหมมันจะต้องมีสูตรหลุดแน่นอนอยู่ที่ใครจะตามที่สูตรไหนนะใครตามสูตรที่ถูกก็โอเคไปเนาะ ตัวอาจารย์ชอบเลข7นะงวดเนี้ย เลข7นะแต่ชอบบนนะคะ ชอบบนแล้วใครชอบก็ลองจับเอาเนาะเดี๋ยวเราลองดูเนี่ยไหนๆมันก็มามันก็ออกมาที่ มันจะไม่มีเลข8เนาะมันจะได้แค่5 2 8หลุดมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แต่ถ้าเป็นคิดเป็น2ตัวมันจะได้ใช่ไหมคิดเป็น2ตัวเนี่ย5 2ได้เพราะฉะนั้น เอาสูตรนี้ลองไปจับชนกันแล้วหา2ตัวจากสูตรครบ2ตัวบนระยะยาวลองเช็คดูเนาะ อ่ะฝากช่องนิดนึงก่อน Me De Channel นะคะ เลขเด็ดเลขเด่นเลขดังอะไรอาจารย์ก็ เวลาเราเอามันก็หลุดเนาะเวลาเราไม่เอามันก็มานะเลขเด่นเลขดังเนาะ ก็รู้อยู่นะว่าเป็นเลขอะไรนะตัวเดียวนะก็จำตรงนี้เลยเนาะอาจารย์คัดลอกนี้มานะ3 4 5 9 0 1 7 2เขียนมาก่อนเลย พื้นที่เหลือน้อยนะ3 4 5 9 0 1 7และ2นี่เอาหมดนี่เลยนะ เลข6เนี่ย เพราะว่าถ้าเราไม่ต้องเอานะคะเลข6เพราะว่าตรงนี้มันไม่หลุดจาก10หน่วยเราจะเอาแค่10หน่วยในนี้มันครบ10หน่วยอยู่แล้วก็เอาแค่นี้ไปจับกดชนกับ10หน่วยที่มีอยู่ทั้งหมด7หลักนะก็มี9 3 4 5 6 7และ8อันนี้อาจารย์กำลังหา หลัก10หน่วยนะ2ตัวบนให้ก่อน มันก็จะชน เลข3เลยตัวแรกต้องใช้เลยนะท่านผู้ชม3ตามมาด้วย4ตามไปด้วย5ตามไปด้วย9 0ผ่าน1ไม่มี7 2ไม่มีนะคะเนี่ยแต่ตัวที่เป็นเลข2เลข6เนี่ยไว้หลักร้อยนะอันนี้กำลังหา2ตัวบน2ตัวบน ถ้าจับดูแต้มแล้วมันจะได้4ชุด ตีตารางแบบนี้เลยนะ ชนเนาะ มันจะมีชุดนะ95ที่ได้แต้มนะ97 35 37 4ชุดนี้ อาจารย์ชอบ2ชุดนี้แหละ97กับ37นี่แหละ เอา2ชุดนี้เนาะ แล้วก็เอาแนวทางของ หลักร้อยใช่ไหม อาจารย์ก็จะเอาตัว6เนี่ย697นะ แล้วแต่คนชอบนะ แล้วก็693เอ้ยไม่ใช่697กับ637ต่อไปเอา2นะ297โอ้ตัวนี้เป็นหวยได้เลยนะ297เนี่ยออกบ่อยนะแล้วก็237อันนี้ตัวนี้อาจารย์ก็เคยถูกนะ237 273 3ตัวนะคะแต่ว่ามันนานมาแล้วเนาะแต่มันเป็นตัวหวยได้แบบนี้ อันนี้จับ3ตัวไม่ต้องสนใจแต้มนะคะท่านผู้ชมแต้มรวม3ตัวบนเนี่ยแหละ จับแบบนี้ ตัวชอบอีก ที่ติดเลข7เนี่ย อาจารย์ชอบ7ใครชอบเลข9ก็เอา6กับ2มาใส่ข้างหน้าเลข9ชุดสำรอง อาจารย์ชอบชุด97กับ37มันจะมี1กับ3มาตัว2กับ3มาตัวนะมันจะชนที่เลข3นะท่านผู้ชมอาจารย์ คิดชอบเลข3นะคะก็คือเลขที่อยู่ด้านหน้าตัวนี้เลข3แล้วก็ชอบเลข7ตัวนี้แล้ว6ตัวนี้เวลามันตัวหลุดงวดแรกๆเนี่ยมันชอบมานะคะ ไม่ว่าจะเป็น4หลักแล้วเดินมาเป็น5หลักมันก็จะชอบมา6หลักแต่ไม่แน่ตรงนี้เนาะ ก็ตามนี้เลยชอบ6ใช่ไหม ชอบ37ตัวนี้ อันนี้จะเป็นสำรอง อาจารย์เขียนไงเนี่ยอ๋อ อันนี้เป็นจริงหมดเนาะเพราะว่ามันเป็นหลักร้อย หลักร้อยเลข6ตัวนี้นะที่มันตรงหรือว่าจะเป็นเลข2จับมาจากของเลขลับวงในนะคะท่านผู้ชมนี่แหละ ประมาณนี้4ชุดนี้ ถ้าใครชอบแนวทางว่า อันนี้มันเข้า2ตัวใช่ไหมอันนี้มันก็เข้า2ตัวระยะยาวมาหลายงวดเลยเนี่ย2ตัวมันจะอยู่ในนี้ แต่อาจารย์ชอบเลข3เนี่ย ตัวด้านหน้านี่แหละ แล้วก็2ตัวก็จะเป็นอาจารย์ชอบ7นะ นี่ชอบ7ตัวนี้ ตัวนี้แหละชอบตัวนี้ ใครจะชอบ9ก็ได้เนี่ย95หรือว่า35เนาะ35แต้ม8แต้ม8เอาที่มินได้แต้มนะอันนี้แต้ม4แต้ม6แต้ม0แต้ม8นอกนั้นจะไม่ได้แต้มนะ เนี่ยอย่าง3 4แต้ม7อย่างเงี้ยไม่ได้3 9เป็น12แบบนี้ไม่ได้4 7เป็น11น่ะไม่ได้อาจารย์ดึงเฉพาะที่ได้แต้มมาเลย มาให้เลยนะแบบนี้ ลดหน้าจอลงเนาะ คลิปนี้ง่ายๆค่ะท่านผู้ชมก็คือแนวทางของ เขาเรียกอะไรคะครบ3ตัวบนนะชุดฟ้ามีตาอาจจะกลับมาเข้านะ3ตัว เหมือนเดิมก็ได้หรือมาตรงตัวหลุดนะ มันหลุดนะคะงวดที่แล้วเนี่ยหลุดตรงนี้เลยตรงเลข8 FC อยากดูตัวเลขอาจารย์ก็วางให้นะ ยังเหลือติดค้างอยู่อีกสัก2คลิปนะคะคลิปสำคัญสำคัญนะนอกนั้นก็ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่เป็นพวกเด่นเดี๋ยวค่อยวางให้ อาจารย์จะวางหลักหน่วยนะกับ36ชุดโต๊ะให้ กดติดตามไว้รอดูเลยเนาะ36ชุดโต๊ะดีๆนะคะช่วงหลังมานี่เข้าบนเข้าล่างทุกงวดเลย คลิปนี้อาจารย์ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ